สวัสดีและสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนคลิปเมื่อกี้เลยคือพระสมเด็จฐานสามชั้น ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับ เออเป็นสีอย่างนี้นะครับมีอยู่สองสีนะที่ผมได้มาพระรูปทรงแบบเนี้ย คือสีเขียวมีอยู่คลิปนึงแล้วให้ไปแล้ว แล้วก็เป็นเรียกสีอะไรดีเงี้ยสีขี้ม้าเงี้ย มันจะเรียกสีอะไรเลยเนี่ยสีโกโก้เออ ไม่รู้นะแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเอาเป็นว่า หน้าตาแบบนี้ก็มีครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จฐานสามชั้นอืมพระสมเด็จฐานสามชั้นเขาทำสวยนะหลวงพ่อทำสวยนะพิมพ์เนี้ย มีสังฆาเนี่ยหรือว่าสังฆาติห้อยมาเนี่ยทำให้สวยจุดเด่นดีแล้วองค์พระก็มีใบหูยาวยาน แสดงว่าท่านมีอายุบุญบารมีประมาณนี้ครับ นะส่วนผงการการการปลุกเสกผมจะไม่พูดถึงนะจะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งคุณเอาไปอ่านเองเลยจะมีอีกคลิปหนึ่งทำมันนะน่าจะทำพรุ่งนี้เนี่ยเออ เอาเราก็เรียกว่าพระสมเด็จฐานสามชั้นหลังพระศิวลีแล้วกันง่ายๆเนาะเออเนี่ยนะเอามาให้ดูง่ายๆมีอยู่หกองค์อะรูปทรงแบบนี้แต่มีอยู่สองสีสีเขียวสามองค์สีนี้ก็สามองค์ เนี่ยครับ มีแค่หกองค์ จากตัวแทนสามร้อยยี่สิบเอ็ดกว่าองค์มีแค่นี้ครับ คุณคิดดูว่ามันจะหา ง่ายไหมเราเนี่ยเนอะหายากอ่ะ หายากนะครับทรงแบบเนี้ยสวยนะเป็นพระที่สวยนะ สวยงามมากเลยเนี่ย อันนี้ก็ราคายังไม่รู้เลยนะครับ ยังไม่รู้เลยราคา ที่รู้ก็จะบอก เอฟ ซี ไปจะได้รู้แต่นี่ยังยังไม่รู้เลยแต่ก็ไม่ธรรมดานะ พระเนี่ยสวยนะสวยงามมากเลยเนี่ยผมยังชอบเห็นแล้วชอบเลย เออเนี่ยนะ มีอยู่ด้วยกันสองสี สีละสามองค์เออสวยงามดีสวยงามดีนะครับพระสมเด็จฐานสามชั้นด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเอาไว้ดูแค่นี้ นะสวัสดีครับ เอฟ ซี